สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ไอร์แลนด์ แล้วก็ ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส คนไทยทุกๆคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel เพิ่มขอบคุณน้ำใจทุกคนมากๆนะคะ FC สายลุงป้าเนาะ ในคลิปนี้เราจะมาต่อกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือ เวลาไทม์ไลน์นะคะ การเอาน้องไปแล้วก็ทำไมเราถึงเอ๊ะและสงสัย ถ้าบอกว่า ลุงอุ้มน้องขึ้นไปแล้วไปไว้นะคะ ตามตีนเขาให้น้องขึ้นไปเองหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ คือไปปล่อยไปทิ้งอุ้มไปแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าบอกว่าอุ้มไปแล้วขึ้นไปบนเขาเลย มายเลิฟเจไม่เชื่ออยู่แล้ว เพราะเวลาที่น้องเสีย หลังจากวันที่ 11 ไปแล้ว นะคะ ซึ่งถ้าลุงเอาไปจริงน่ะนะคะ มันก็ต้อง เห็นกันแล้วว่า เพราะคนออกตามหาตั้งแต่ 9:30 นหรือ 9 โมงเริ่มออกหากันใต้แถวตีนเขาเลยใช่ไหมคะ เด็กมันคงไม่เดินวันเดียวถึงยอดเขาใช่ไหมคะทุกคน ผู้ใหญ่ตั้งหลายคนเดินไปนะคะ ตรงนั้นน่ะ ถ้าว่าลุงไปปล่อยตรงนั้นมันก็ต้องเห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ก็คือลุงไม่ได้อยู่แถวนั้นเลยในช่วงเกิดเหตุ ลุงจับ GPS อยู่บนสวนยาง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันต่อค่ะ ในการข้อสงสัยข้อเอ๊ะหลายๆท่านที่ออกมาเอ๊ะนี่แหละค่ะเนาะ โดยเฉพาะท่านวิรุธนี่แหละค่ะ ที่ท่านก็เอ๊ะเหมือนเราเอ๊ะเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ
เนี่ย ตามที่ความเชื่อนะฮะหรือสตอรี่ที่สร้างขึ้นว่า ตบเด็กนะชวนเด็กจะไปเที่ยวเด็กไม่ไปโมโหร้ายตบเด็กเด็กสลบนอนอยู่ตรงนั้นนะฮะจนแล้วก็ไปส่งพระ ระหว่างที่เด็กนอนอยู่ตรงป่าละเมาะตรงนั้นชาวบ้านหากันเป็นร้อยเป็นพันแล้วนะ แต่ไม่เจอเด็กอะ ถูกไหมฮะแล้วพอกลับมาเอาเด็กยังอยู่เลยแบกขึ้นไปบนภูเขา แต่ผลการตรวจ DNA ไม่มีสัมผัสกัน
แต่คดีที่คุณวิรุธฮะตำรวจเนี่ยระดับผบ.ตร. คุมเอง และใช้เวลานานหลายปีมันน่าจะมีความหนักแน่นนะ
ฟังชัดๆค่ะ
คุมเองอะไรปัญหา
ผบ.ตร.คุมเองเนี่ยนะเป็นปัญหา
น่าจะเป็นปัญหาเพราะว่าพอคุมเองแล้วเนี่ยตอนแรกไปพูดใช่ไหมฮะ พอทันทีที่พบศพมีการพูดเลยว่า น้องนะฮะมีคนร้ายใจอำมหิตนู่นนี่นะฮะจะต้องจับตัวให้ได้ ถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ จำได้ไหม
ครับ
ทั้งที่ยังไม่ได้มีการ ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเลย เพื่อให้ทราบเหตุแห่งการตายและพฤติการที่ตาย
อ่า
อันนี้เป็นบทบังคับของกฎหมายนะที่สำคัญมากเลยนะ
ยังไงฮะ
ก็คือการต้องมีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก่อนไม่ใช่การชันสูตรพลิกศพนะ
อ่า อ่า
สำนวนชันสูตรพลิกศพ
ไม่ที่บอกว่าเนี่ยเห็นรอยจ้ำรอยแผลที่ตัวน้อง
อันนั้นเป็นการตรวจพิสูจน์ศพ
อ่า
นะแต่ต้องมีสำนวนชันสูตรพลิกศพซึ่งรายงานการตรวจพิสูจน์ศพจะเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนชันสูตรพลิกศพ
ซึ่งมันจะบอก
โดยสำนวนชันสูตรพลิกศพจะต้องประกอบด้วยพยานแวดล้อมพยานเยอะแยะเลยแล้วไปสรุปว่าเหตุที่ตายตายยังไงเช่นว่าขาดน้ำ
อ่า อ่า
นะขาดอากาศอะไรกันนี่คือเหตุที่ตาย
ครับ
แล้วก็เหตุที่ขาดน้ำขาดอากาศเนี่ยมันเกิดจากอะไรใครกระทำอะไรยังไงนี่คือพฤติการที่ตาย
อ่า
ก็บอกมาทีว่า จากสำนวนนะถ้าทำสำนวนก็ต้องบอกว่า น่าเชื่อว่านะฮะใครกระทำให้ตาย ไม่ใช่ใครกระทำให้ตายถูกกระทำให้ตาย
อ่า
หรือน้องเดินขึ้นไปตายเอง
อ่าแต่ตายก็เพราะขาดน้ำขาด
นั่นเหตุที่ตาย
อาหาร
นั่นเหตุที่ตายนั่นไม่ใช่พฤติการที่ตายเหตุที่ตายก็ขาดน้ำขาดอาหาร
ทีนี้มันก็ไปบวกกับคนที่เห็นลุงพลเช่น คนบอกเนี่ยถ้าคนอื่นมาอุ้มชมพู่เนี่ยคนชมพู่น้องเอาไง
ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปถึงตัวบุคคล
อ่า อ่า
พฤติการที่ตาย
อ่า
พฤติการที่ตายก็บอกไปสิว่านะมีใครแบกขึ้นไปทิ้งนะทำให้ขาดน้ำขาดอาหาร
อ่า
นะ
ก็ตามข่าวคือตำรวจก็ปักใจเชื่อเป็นลุงพลนั่นแหละที่แบก
ไอ้คำว่าปักใจเชื่อนี่ต้องเลิกทันทีมันต้องไปจากพยานหลักฐาน
ใช่
คือคุณรู้บอกว่าถ้าอุ้มไปก็ต้องมี DNA สิ
ก็ โดยสามัญสำนึกนะฮะโดยเหตุผลเนี่ย
ผ่านมา3 วันแล้ว ก็ยังเจอ
โดยวิทยาศาสตร์มันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมอันนี้ยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์อีกนะ
อ่า
อุ้มกันไปไม่ใช่จับมือครั้งเดียวนะ
คือถ้าตามเป็นเรื่องตามเรื่องของตำรวจคืออุ้มถูกไหมคือพลั้งมือ
อุ้มแบกไป ถ้าตาม story
ไปอุ้มเด็กมา
นะ story ที่มาจากความเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้กระทำ
อ่า อ่า
ก็คงอุ้มเด็กขึ้นไปปล่อย
ไปทำร้ายเด็กจนสลบ
ครับหลบมา
มีบาดแผล
อุ้มเด็กขึ้นไปปล่อยเป็นเวลาชั่วโมงกว่านะอุ้มแบกไปเนี่ย
อ่า อ่า
โดยวิทยาศาสตร์ DNA มันต้องติดไหม
อืม
ถ้าไม่มี DNA ผมว่าก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วล่ะ ในกรณีอย่างนี้ DNA ยังไม่ปรากฏ
ที่พอไม่มีดีเอ็นเอปุ๊บไอ้ท่อนนี้ก็เลยขาดหายไป
ถ้าไม่มี DNA ก็ต้องถือว่าลุงพลไม่ได้สัมผัสตัวเด็ก
อีกที เด็กขึ้นไปเอง
ก็ควรจะสรุปอย่างนั้นไหม
คือถ้าไม่มีไม่ปรากฏว่าใครขึ้นพาไปก็ต้องขึ้นไปเองแต่ศาลก็บอกว่าเขาขึ้นไปเองไม่ได้ตำรวจเขาบอกขึ้นไปเองไม่ได้หลังกว่า
ใช่ ก็เป็นความเชื่อ ทั้งที่ความเชื่อนี้ไม่ใช่ความจริง
ซึ่งคุณรุ้บอกจริงๆโดย บางเหตุการณ์เขาก็ไปได้
ใช่ในภาวะไม่ปกติต้องย้ำนะว่าอยู่ในภาวะไม่ปกติที่มนุษย์ดิ้นรนนะไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่
อ่า อ่า
ดิ้นรนนะเอาชีวิตรอดจากสัตว์ร้ายจากแดดจากฝนจากหนาวอะไรก็แล้วแต่ก็ไปซุกตัวก็หาที่พักพิง
ก็ต้อง
ก็ไปอ่ะมีกำลังอะไรก็
อ่า
ตะเกียกตะกายไป
อ่า
แล้วก็มันเกินจินตนาการที่เราจะไปคิดแทนนะว่าเขาทำยังไง เพราะมันไม่ใช่วิสัยที่ใครจะคิดได้
ซึ่งถ้าสมมติเป็น story ตามตำรวจ
เห็นไหมคะ ถ้าว่าเชื่อว่าเขาเป็นคนทำแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาเป็นคนทำ จะยัดความผิดให้ผู้อื่นได้ไหมจริงไหมคะมันก็ไม่ได้ในเมื่อเราไม่มีหลักฐานชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคนกระทำแต่เราไปยัดให้เขาเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะมันทำให้คนสงสัยหรือเอ๊ะมากมายว่าในเมื่อไม่มีหลักฐานตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ย ตรงที่เกิดเหตุที่พบร่างน้องไม่มี DNA ของใครสักคน อยู่ในที่เกิดเหตุ และจะบอกว่าเชื่อว่าเขาทำ โดยไม่มีหลักฐานส่วนนั้นจริงไหมคะทุกคน นะอันนี้เราก็ เอ๊ะไปกับท่านเหมือนกันนั่นแหละค่ะแล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เพิ่งรู้ครั้งนี้นะคะว่า ใบแพทย์การชันสูตรพลิกศพเนี่ย เราเห็นแล้วแต่ถ้าไม่มีสำนวนการชันสูตรพลิกศพไม่สามารถจะฟ้องร้องผู้อื่นหรือทำให้มีเป็นคดีได้เห็นไหมคะฟังให้ชัดๆนะคะทุกคน ใบพิสูจน์หลักฐานนะเห็นไหมใบชันสูตรศพที่ มายเลิฟเจเจ ลงให้ดูเห็นไหมคะว่ามันมีอะไรบ้างที่ทางข่าวใหญ่ๆเขาออกมาให้เราดูว่า ไม่พบตรงนั้นไม่พบตรงนี้นะคะที่ มายเลิฟเจเจ เอาไปให้ดูนั่นแหละค่ะ ใบ ชันสูตรพลิกศพ จากแพทย์นะคะที่ท่านนะคะ เอาออกมาเผยแพร่เนี่ยทาง สื่อข่าวใหญ่ๆออกมานะคะ แต่ถ้าไม่มีสำนวนนะคะการชันสูตรพลิกศพสรุปว่าเกิดขึ้นจากอะไรไม่สามารถจะฟ้องร้องผู้อื่นได้ อันนี้ต้องฟังให้ดีนะคะทุกคนเพราะนี่คือ สิ่งที่เราไม่เคยรู้กันเลย ไม่เคยรู้ในส่วนนี้ใช่ไหมคะท่านออกมาพูดเพราะว่าท่านเป็นตำรวจเก่านะคะ เอาออกมาพูดให้เราฟังเราได้ข้อมูลได้ความรู้ได้รู้ข้อกฎหมายอีกข้อหนึ่ง ถ้าไม่มีการ สำเนา การชันสูตรพลิกศพเนี่ยจะไม่สามารถฟ้องร้องใครได้เลยเห็นไหมคะ มันจึงเป็นการที่นะคะ ท่านได้เอ๊ะนั่นแหละค่ะจริงไหมคะทุกคนพอท่านเอ๊ะหลายๆท่านเอ๊ะ ท่านพูดเราประชาชนถึงได้รู้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วเราก็เอ๊ะมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะเพราะเราติดตามข่าวนี้กันมาตั้งแต่ต้นใครที่เป็น FC ลุงป้าเนี่ยย่อมรู้ดีและเอ๊ะมาตลอดนั่นแหละค่ะเพราะเราฟังข่าว มันคนละอย่างกันนะคะกับการที่มาชี้ว่าลุงเป็นคนทำใช่ไหมคะทุกคนเนาะ แต่ศาลตัดสินไปก็ส่วนศาลท่านตัดสินไปเราเคารพนะคะทุกคนแต่เรามาพูดตามข่าวที่เราได้ติดตามมา แล้วเราก็เอ๊ะจากตัวเรานี่แหละค่ะที่ไปดูข่าวใช่ไหมคะทุกคน มาฟังต่อค่ะ
ชมพู่
มันเงียบ <laughs> เปิดไม่ได้แล้ว สงสัยจะนอก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยว มายเลิฟเจเจ ไปทำมาใหม่เนาะนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูมาพูดกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็ดึกมากแล้ว นะคะ มายเลิฟเจเจ เอาหลักฐานและก็คำพูดของท่านเอามาให้เราฟังแล้วก็วิเคราะห์นะคะ ที่ท่านวิเคราะห์และเรามาพูดตามนี่นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสำเนาสำนวน ในคดีของลุงป้า มันจึงมีคำว่าเอ๊ะ แล้วมันจึงมีคำว่ายก2ข้อหาลง2ข้อหา ลุงเรา ป้าเรานะคะ ป้านี่หลุดแล้วนะคะ ส่วนลุงยังเหลืออีก2ข้อหา ที่จะต้องไปแก้ต่างให้ได้นะคะ แล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าทีมท่านทนาย จะแก้ต่างให้ลุงได้ พร้อมกับกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองที่ถูก นะคะ หลายๆคนย่ำยีไว้นั่นแหละค่ะ ว่าสู้นะคะ ไม่ถูกทาง เดี๋ยวเรามาติดตามกันจนถึงศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะ เราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ลุง ใครจะออกไปปล่อยเขาออกไปค่ะทุกคน เมื่อเขาไม่มีความนะคะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองติดตามข่าว หรือเข้ามาไม่นานพอที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่ลุงทำให้เราเห็นว่าลุงไม่ได้ทำ ป้าไม่ได้ทำ เขาจึง ละจากลุงไปนั่นแหละค่ะ ปล่อยเขาไปค่ะ ใครที่ อยากจะออกไปให้เขาออกไป เอาเฉพาะ FC ที่เชื่อมั่นในตัวลุงป้า และมองเห็นข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น มายเลิฟเจเจ เชื่อ FC ลุงป้าทุกคน แม้แต่ยูทูบเบอร์ที่ติดตามข่าวคราวนี้มาตั้งแต่ต้น เชื่อมั่นว่าลุงไม่ได้ทำ มั่นใจว่าลุงกับป้าไม่ได้เป็นคนทำน้องแน่นอน จะยังคงอยู่และให้กำลังใจลุงป้าตลอดไป แม้ศาลจะตัดสินครบทั้ง3ศาล เราก็ยังคงให้กำลังใจลุงป้าและจะอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป มายเลิฟเจเชื่ออย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวนะคะ เชื่อแบบนั้นเนาะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ฝาก FC ลุงป้า ใครที่พอมีกำลังนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับ เขาไม่ได้เป็นขอทาน ค้าขายผลิตภัณฑ์ เป็นของตัวเองนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้ไปฉ้อโกงใครมา ไม่ได้ไปคดโกงใครมานะคะ ไม่ได้ไปยักยอกเงินใครมา ไม่มีสิทธิ์หรอกค่ะ ที่จะยึดทรัพย์ลุงป้าได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่ป้าลุงมีอยู่ ยังไงก็ตก ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของป้าในอนาคตข้างหน้า นะคะ อันนี้ก็ เราจะพูดประมาณนี้เนาะ ฝาก FC นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากันทุกๆคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ